โอ้โหเตะแม่โอ้โห ขาหลังเตะแม่ สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ ตอนนี้ลูกชายเราไปทำงานแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เตรียมเอาดินลงนะคะ ทยอยดินใส่นะคะ นี่นะคะ กลับมาถึงบ้าน ถมไปได้เยอะแล้ว คุณตากับ ปู่สายช่วยกัน เดี๋ยวพาแม่นางพาไปดูนะคะ ถมจุดที่ มันเป็นหลุมใช่ไหมตรงนี้ที่เป็นหลุม ตรงนี้เกือบเต็ม ตรงนี้เต็มแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ก็ มาได้เยอะแล้ว เวลาเล่นจะได้ไม่หลุดออกฝั่งนู้น เป็นหลุมคือเก่า พอแล้ว สบายใจแล้วค่ะ <laughs> ได้เล่นดินด้วยกินไปด้วย ชอบชอบครับ ดูเตะดิน โอ้โห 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 ขาหลัง ขาหลังเตะดินครับ โอ้โห อย่าไม่แตกครับ ไม่แตก นี่ เขาถมให้เต็มนะครับ จ่อยเตะให้เป็นหลุม จักหน่อยตากับมาหายเดี๋ยวบัดนี้ เป็นถมเมยกับเมย ก็ขออนุญาต ตอบคำถามนะคะในคลิปก่อนหน้านั้นที่FC หลายท่านถามมาว่าทำไม พ่อเบิร์ดแม่นางถึงไม่ยอมปล่อยให้คุณแม่ผูกขาเดียวเหมือนน้อง ก็เพราะว่า คุณแม่เราสามารถที่จะดึงให้ขาดได้นะคะ ข้อแค่นี้ไม่สามารถที่จะกั้นคุณแม่อยู่ได้นะคะถ้าเกิดว่า พ่อพ่อแม่แม่ FC มีเวลาเนาะ สามารถที่จะมีเวลาพอที่จะไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ อยากให้ไปดูคลิปย้อนหลังนะคะที่คุณแม่ดึงโซ่เนาะ วัดโซ่จนขาดนะคะบอกเลยนะคะโซ่ คือพลังช้างอะโซ่แค่นี้ยังไงก็เอาเขาไม่อยู่นะคะถ้าเขาจะดึงเนาะ ขนาดไม้ซุงหนักๆท่อนใหญ่ๆเขายังลากได้ใช่ไหมคะนับภาษาอะไรกับโซ่แค่นี้นะคะประตูเหมือนกันค่ะประตูแค่นี้ก็เอาเขาไม่อยู่นะคะ คือถ้าหลุดมาก็คือบอกเลยว่า ก็งานใหญ่เหมือนกัน คนที่ลำบากก็คือพ่อกับแม่ ไหนจะต้องวิ่งตามหาเขาไหนจะต้องโดนตำหนิจากเจ้าของเพิ่นอีกนะคะ เราก็เลยว่าเราป้องกันไว้ดีกว่าแก้ทีหลังเนาะ ก็เลย ทำให้ยังผูกแบบนี้นะคะ ถามว่านานไหม จะปล่อย ก็จนกว่าคุณแม่เราจะนิ่งนะคะ ตราบใดที่คุณแม่ไม่นิ่งคุณแม่ยังทำการวัดโซ่ตลอดนะคะ นั่นนะคะเราจะไม่ปล่อย แต่ก่อนถามว่าแต่ก่อนแม่ผูกอย่างนี้ไหมก็ผูกค่ะ แต่ก่อนก็ผูก ช้างทุกเชือกผูกไหมผูกหมดค่ะ ช้างดาราแบบใหญ่ๆเขาผูกไหมเขาก็ผูกกันหมดค่ะ แค่ว่า เขาจะปล่อยแค่บางช่วงเราก็ปล่อยค่ะเราปล่อยคุณแม่เป็นอิสระตอนไหนตอนที่คุณแม่ไปทำงาน พอกลับมาเวลานอนเวลาพักผ่อนเราก็ขออนุญาตคุณแม่บอกว่า ให้ผูก แค่นั้นนะคะ ให้คุณตาดุแล้วคุณตาดุแล้วจ่อยเล่นดิน เนาะ ก็ ขอ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนเนาะขอบคุณคนที่เข้าใจค่ะถ้าท่านใดยังไม่เข้าใจก็ขออนุญาตใช้คลิปนี้ในการอธิบายนะคะว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องอะไรที่ละเอียดอ่อนนะคะเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราก็อยากปล่อยเราก็ไม่อยากให้ลูกเราเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่เพราะว่าลูกสาวเราก็ อย่างว่าค่ะ เนาะเขาก็ตัวโตแรงเขาก็เยอะ เขาสามารถที่จะดึงให้ขาดได้นะคะถ้าเขาจะทำนะ เพราะว่าเขาก็ทำบ่อยเขาก็วัดโซ่ดึงโซ่บ่อย ก็เลยทำให้ พ่อกับแม่ยังไม่ไว้ใจแล้วก็ยังไม่วางใจที่จะปล่อย ให้คุณแม่ผูกแค่ข้างเดียวนะคะ ต้อง ทำความเข้าใจกับพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ท่านยังไม่เข้าใจกับเรื่องนี้เนาะ ยังไงก็คือมันก็ยังเป็นวิถีเป็นวัฒนธรรมนะคะแต่เก่าแต่ก่อนแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ อนาคตถามว่าลูกชายเราจะผูกแบบนี้ไหมก็ต้องผูกค่ะ เพราะว่าน้องเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วเนาะ ตัวโตแรงก็เยอะแล้วเราต้องหัดต้องฝึกนะคะ ก็ต้อง <laughs> ขอโทษด้วยที่มาในแบบ อาจจะเศร้าๆนิดๆ <laughs> ก็คือมันเป็นเขาเรียกอะไรอะ มันเป็นวิถีชีวิตมันเป็นแนวทางปฏิบัตินะคะ ถ้าจะเป็นแต่ก่อนเนี่ยคุณแม่ไม่หลุดไม่วัดโซ่นะคะก็ เราก็จะผูกข้างเดียว แต่พอดีคุณแม่หลุดแล้วก็คุณแม่ก็ยังวัดโซ่อยู่เรื่อยๆคือบางทีบางเวลาที่คุณแม่วัดโซ่เราก็อาจจะถ่ายให้ไม่เห็นนะคะอาจจะถ่ายไม่ทัน ทาง FC ก็อาจจะไม่ได้รับรู้เนาะอันนี้ก็เลยแม่นางก็เลยจะอธิบายให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เข้าใจนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจนะคะว่า คุณพ่อแม่จันทิพย์เราเนี่ยนะคะ วัดโซ่อยู่ตลอดนะคะดึงโซ่อยู่ตลอดแล้วก็บางทีบางคืนก็เปิดประตูด้วยนะกึกกักกึกกักแต่พอดีเรามีระบบล็อกนะคะทำให้เปิดไม่ได้นะ แล้วก็ มีการปรามอยู่เรื่อยๆเขารู้ คือเวลาเขาเปิดประตูใช่ไหมคะเรารู้สึกเราได้ยินเสียงเขาเปิดกึกกักกึกกักแล้วเราบอกเขา เราเอะเขาเราเอะเขาเขารู้ว่า เออ รู้แล้วอะไรเงี้ยเรารู้แล้วเขาก็เลิกทำอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้า คือเรากลัวเกิดขึ้นในเวลาที่เราไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะบางทีเราออกแค่ออกไปคำว่าไปธุระแค่แป๊บเดียวคำว่าแป๊บเดียวก็สามารถที่จะหลุดออกได้เงี้ยค่ะ เราก็เลยกันไว้อย่างน้อยก็ คือตอนหลุดครั้งที่สองเนี่ยก็คือเราผูกสองขาแบบนี้นะแต่ว่าไปเจอแม่อีกทีนึงก็คือโซ่ในขาแม่ไม่มีแล้วนะ นี่แหละค่ะ ถึงบอกว่า เราจำเป็นที่จะผูกต้องผูก โอเคขออนุญาตจบเรื่องนี้เนาะแล้วก็เนี่ยค่ะให้ดูคอกดีกว่า นี่ถมพอเราถมแบบนี้ปุ๊บ ต่อไปเราก็จะลงทรายอันนี้ยังไม่เต็มเนาะเหลือฝั่งกันนู้นนู่นฝั่งนู้นฝั่งคุณแม่ทางนู้น ฝั่งคุณแม่ทางนู้นนะคะแล้วก็ของน้องฝั่งนี้ก็ยังไม่เต็ม แต่ฝั่งนี้ได้แล้วแหละ ฝั่งนี้ได้แล้วแหละ แม่นางก็จะ ต่อไปก็จะได้เอาดินทรายลง ก็ขอบคุณนะคะคุณแม่พักจิลาเนาะทั้งเป็นดินธรรมดาเราแบบนี้แล้วก็ดินทรายนะคะแล้วก็คุณพี่อินดี้เนาะคุณพี่อินดี้สำหรับดินทรายนะคะอีกหนึ่งคันรถนะคะก็ขอบคุณมากๆเลย ที่เมตตาแล้วก็รักและเอ็นดูนะคะ น้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยทั้งสองท่านนะคะ ที่เอ็นดูเด็กๆเนาะ อยากให้น้องได้เล่นทรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเพื่อนเขา ตอนนี้ก็ให้เล่นดินนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ถมให้เต็มให้อะไร เดี๋ยวเราจะเอาดินทรายมาลงอีกทีนึงนะคะ ทั้งกินทั้งเล่นดูพี่สีตา <laughs> เป็นห่วงครับเป็นห่วงน้อง โอ้โห ดูขาหลัง พึบพึบพึบ เล่นครับเล่น กัดให้แตก <laughs> ไม่น่าว่าไม่น่าจะเกิน 3 ทุ่มนะ ตรงนี้น่าจะเป็นหลุมเหมือนเดิม <laughs> คุณตาเราแข็งแรงมากนะ เห็นไหมคะ เกือบหมดเลย ไอกองแรกหมดไปแล้ว กองที่สองเกือบหมด คุณตาแข็งแรงมาก <laughs> ดูเทวดาเล่น ลูกชายแม่นางขี้ดื้อมาก ดูทำดูทำ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย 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 รับงานน้อยครับ ผมรับงานน้อย ฝนงานน้อยครับ เอางานน้อยๆทิ่มให้เขาเรียกอะไร เศษหญ้ามันขึ้นมา ดูท่านั่ง โอ้ย ขี้เหร่มาก โชว์ขี้โพครับ โอ้โหเตะแม่ โอ้โห ขาหลังเตะแม่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชอบใจความสุขของลูกชายค่ะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรา ครอบครัวพลายบุญหลายจ่อยด้วยแล้วกันนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ